พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก การประกาศพระวาจาได้รับการต่อต้านอย่างไม่หยุดหย่อน ประชาชนที่ถูกยุยงเอาก้อนหินขว้างเปาโล เมื่อคิดว่าท่านตายแล้วก็ลากไปทิ้งนอกเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงใจเนื้อที่ชั่วร้ายของพวกเขา เป็นใจที่ถูกโน้มไปในทางชั่วร้ายและยากจะกลับใจจากด้านบาป ซึ่งโดยทั่วไปนั้นมักเป็นเรื่องง่ายที่มนุษย์จะหลงผิดและรับเอาสิ่งไม่ดีเข้าชีวิต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเปาโลนั้นแตกต่าง ความยากลำบากและอันตรายเหล่านี้ไม่อาจเปลี่ยนแปลงท่าน ผู้เป็นผู้รับใช้ของพระเยซูเจ้าได้ เปาโลยังคงทำงานอย่างกล้าหาญและเดินทางไปยังเมืองอื่นๆต่อไป คริสตชนต้องมั่นคงในความเชื่อ มีความกล้าหาญและเพียรทน ยิ่งเป็นผู้ที่กลับใจใหม่ ยิ่งต้องหนักแน่น มีการปลูกฝังอย่างรากลึก ในด้านผู้อภิบาลก็ต้องยึดมั่นสร้างตนและผู้อื่นให้เป็นนักบุญ อาศัยพันสถานจากการดำรงตนในพระเจ้า เหมือนบรรดาสาวกของพระเยซูเจ้าในเวลานั้นที่ไม่หลุดไปจากพระองค์คริสตชนต้องฝ่าฟันความยากลำบากทั้งหลายเพื่อเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าคริสตชนต้องเห็นแบบอย่างของเปาโลและบาร์นาบัส ที่มีพลังและพระหรรษทานจากการยึดมั่นในความเชื่อถึงพระเยซูเจ้า เพื่อจะสามารถตั้งพระศาสนาจักรใหม่ๆ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ มีการภาวนาและพลีกรรมพร้อมทำกิจการดี ที่เป็นทั้งการถวายสรรเสริญแด่พระเจ้า และเสริมสร้างความมั่นคงในความเชื่อ เพราะพระเจ้าจะทำงานผ่านเราและพร้อมกับเราด้วย สิ่งต่างๆจะบรรลุผลสำเร็จเมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้เปิดประตูแห่งพระพรคริสตชนต้องพักพิงและร่วมอยู่ในหมู่คนที่รู้จักและรักพระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดอวยพระพรให้เราได้ใช้กิจการและงานต่างๆสำหรับเสริมสร้างให้คนทั้งหลายได้รู้จักและรักพระองค์
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรถถึงแล้วนั้น นั้นชีวา หันมาถึงบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด